เดี๋ยวก็ลด 400,000 บ้าง 500,000 บ้าง สรุป Staria มันได้ส่วนลดจริงๆ เท่าไหร่กันแน่ คลิปนี้มีคำตอบครับ คงรู้กันมาสักพักแล้วใช่ไหมครับว่าฮุนไดจัดโปรส่วนลด Staria แบบเรียกแขกสุดๆ แต่นั่นมันแค่ส่วนแรกเท่านั้น เพราะในช่วงงาน Motor Expo ที่ผ่านมาก็มีส่วนลดอื่นๆ ออกมากระชากใจเหล่าลูกค้าสายครอบครัวอีกหลายแคมเปญ คลิปนี้ผมเลยอยากจะมาให้ข้อมูลส่วนลดสำหรับเจ้า Staria MPV Premium สายครอบครัวคันนี้ว่าจริง ๆ แล้วมันได้ส่วนลดจากแคมเปญอะไรบ้าง ถ้าพร้อมแล้วก็ไปฟังกันเลย ส่วนลดที่ 1 ง่ายๆครับ แค่จอง Staria รุ่นพรีเมียมขึ้นไป ภายในเดือนธันวานี้ก็รับส่วนลดไปเลยทันที 450,000 บาท ส่วนลดที่ 2 จากแคมเปญ Hyundai Deal So Good ให้ส่วนลดเพิ่มไปอีก 20,000 บาท แค่จองภายในเดือนธันวานี้เช่นเดียวกัน ส่วนลดที่ 3สำหรับกลุ่มอาชีพพิเศษได้ส่วนลดเพิ่มอีก 20,000 บาท หรือครอบครัวฮุนไดเก่าได้ส่วนลด 20,000 บาท หรือใครที่เป็นสมาชิกกฟผได้ส่วนลด 15,000 บาท แต่จะเลือกรับได้อย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะครับ
แต่ถ้ายังไม่พอใจหลังไมค์มาคุยกับเราก่อนได้ ฮุนไดลพบุรี by SIRICHAI MOTORSALES รับรองว่าคุ้ม